สวัสดีจ้ะ ผมน้องอาร์มนะจ๊ะ ของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ ก่อนจะไปดูรีวิวรถของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งข้างล่างด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากด้านหน้านะจ๊ะ ไฟหน้าของเรานะจ๊ะ ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวเปลี่ยนโฉมมาจากรุ่น GE แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ โฉมนี้ บอกได้เลยว่าสปอร์ตสุดๆ กันชนหน้า มีรูนะจ๊ะ เอาไว้ใส่สปอตไลท์สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะไปแต่งเพิ่มเติมได้ กระจังหน้าของเรา มีตาสัญลักษณ์ Honda เป็นโครเมียมแล้ว กระจังหน้าเป็นแถบขอบสีดำ ไล่เรียงกันมาเลยสำหรับบอดี้ตัวนี้เป็น B segment นะจ๊ะ เป็น Hatchback B segment City Car ของเรานั่นเอง เครื่อง 1,500 Honda Jazz ของเรา ไปที่ยาง มาดูยางกันนิดนึง ล้อตัวนี้นะจ๊ะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ขนาดยาง 17565R15 นะจ๊ะ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวรถ เราขอเสนอรีโมทก่อนสำหรับ Honda Jazz 1.5V ของเรานะจ๊ะ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะจ๊ะ เปิดประตูจากตัวรถได้เลย ไม่ได้กดกุญแจเลยนะสำหรับภายใน Honda Jazz ของเราเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ พวงมาลัยเป็นหนังเคลือบ แอร์แบ็กคู่หน้าซ้ายขวาตามมาตรฐานโรงงาน ระบบจอเครื่องเสียง วิทยุ FM Bluetooth รับสายวางสายได้ แอร์เป็นแบบหมุนนะจ๊ะ ปรับแรงลมได้ ปรับอุณหภูมิได้ เพิ่มเบา ปรับลมแรงลมได้ มีระบบเมนูให้เลือก ด้านล่างมีช่อง USB นะจ๊ะ ไว้เสียบถ่ายข้อมูลลงเครื่องเสียงได้เลย สำหรับตัวนี้เป็นช่องชาร์จจ้ะกำลังไฟ 12 โวลต์สำหรับ 1.5V Honda Jazz ของเราตัวนี้ กุญแจ keyless เป็น Push Start แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ติดเครื่องกันเลย สำหรับห้องโดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวว่ามันจะแคบไม่สบายอย่างไร มาตรฐานตัวน้องอาร์มก็ได้จ้ะ 175 นั่งสบายๆ ยืดแข้งยืดขาได้เลย สำหรับประตูหลังด้านท้ายของเรานะจ๊ะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะ เปิดประตูขึ้นมาได้เลยด้านหลัง วางสัมภาระได้กว้างขวาง ปรับพับเบาะลงไปได้ วางสัมภาระได้อีกกว้างสำหรับผู้โดยสาร 2 ท่าน ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา HONDA JAZZ 1.5V ปี 2016 ของเรานะจ๊ะ ไม่ยากเลย เตรียมเอกสารมาให้พร้อม สลิปเงินเดือนนะ ขอพนักงานประจำนะจ๊ะ มีเงินเดือนรับสลิปเงินเดือนแค่ 16,000 บาท มีเครดิตนะจ๊ะ ผ่อนบ้านบัตรรถส่งดีส่งตรง 1 ปี มายื่นคนเดียวจัดเต็มได้เลย คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสำหรับลูกค้าที่เอกสารตามที่แจ้งไว้ตรงนี้ รถของเรานะจ๊ะ ผ่านการตรวจสอบจากมาตรฐานบริษัทกรูอินสเปคชั่นเอกสารตรวจสอบชัดเจน สแกน QR code ตรวจสอบประวัติได้เลย ไม่ต้องกลัวเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรถไม่เป็นนะจ๊ะ รถของเราการันตีคุณภาพแน่นอน สุดท้ายนี้นะจ๊ะฝากไว้ด้วยกับ HONDA JAZZ 1.5V ปี 2016 ของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ของเรา โชว์รูมของเราตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์ใกล้ซอยศรีนครินทร์30 ก่อนถึงแยกอ่อนนุชนะจ๊ะ มาไม่ถูกอย่างไรโทรติดต่อมาหาน้องอาร์มได้เลยที่เบอร์ 092 295 5564 นะจ๊ะ พบกับน้องอาร์มได้เลย อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้รถบ้านคาร์ทูแฮนด์ของน้องอาร์มด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า